สวัสดีครับผม กินข้าวกับลุงจันทร์นะครับ เมนูแซ่บๆนะครับผม นี่หมกปลา ลุงจันทร์หมกใส่ผักกระแยงแล้วก็ใส่ลูกกระสังนะครับ เป็นปลาหมอแล้วก็ลูกปลาช่อนนานะครับก็ไม่ใช่ลูกปลาดุกนา แซ่บๆกับลุงจันทร์นะครับ อร่อยนะครับ นานๆได้กินที ไม่มีผักนะครับนี่ ก็ผักขะแยงนี่แหละ หอม การหมกใส่ผักขะแยงใส่ลูกกระสังนะครับ ตอนทำไม่ได้ถ่ายให้ดู ลูกโดด ลูกปลาดุก ลูกปลาดุกนา เห็นน้องลูกโดด ลูกโดด ปลาหมอ แซ่บมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลุงจันทร์ก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ